สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mintlalita88 หรือช่อง Minecraft Infinity ค่ะ วันนี้เราจะมาการ์ตูนเรื่องคุณหนูคนนี้ผจญโลกโรแมนต์แฟนตาซีด้วยแคท Chapter โฟร์ พิง เด็กนี่งมงำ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 เฮ้ยติดคองำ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  ทำไมถึงไม่กินล่ะ กินได้แค่อันนั้นเหรอ อุบกินไม่ไหว กินต่อไม่ไหวแล้ว ไอ้ของที่กินไปแล้วไม่รู้ว่ามันไปอยู่ตรงไหนไม่สำคัญหรอก แต่ท้องของฉันใกล้จะแตกแล้วนี่แหละที่เป็นเรื่องใหญ่ แต่ว่า เธอน่าจะกินเข้าไปได้อีกนะ ทำไงดี ฉันฝืนต่อไปไม่ไหวแล้ว ทท่านดยุคคะ ดิฉัน ขอพูดอะไรสักหน่อยได้ไหมคะ คุณหนูเล็กมีกระเพาะที่เล็ก ซึ่งแตกต่างจากคุณชายคนอื่นๆ หากทานมากกว่านี้จะทำให้ปวดท้องค่ะ เธอชื่ออะไร ดิฉันชื่อว่าแอนนาค่ะ เห็นเธออยู่ทุกวัน ก็เพิ่งมารู้ ชื่อวันนี้นี่เอง ต่อไปนี้เธอขอรับใช้เด็กคนนี้แค่คนเดียวแล้วกัน ได้ค่ะท่าน สาวใช้ของฉันเหรอ หนูอยู่ที่นี่ต่อได้เหรอคะ พูดเรื่องไร้สาระอีกแล้วนะ อ่าจริงด้วย ถ้ามองด้วยสายตาคนนอก การพาลูกมาที่บ้านในรอบหลายปี แล้วได้ออกไปทันทีมันก็จะดูแปลกๆใช่ไหมล่ะ พวกชนชั้นสูงมีสิ่งที่เรียกว่าเกียรติยศอะไรนั่นด้วยนี่นา ฉันน่าจะคิดได้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แฮะ ช่วงที่ผ่านมาเอาแต่กลัวเขาอย่างเดียวเลย กินไม่ไหวแล้วจริงๆเหรอ ค่ะ ก็ได้ เมื่อกี้เขายังนั่งกินอยู่เลย อะ อึดอัดจัง ใครก็ได้ช่วยฉันที ท่านดยุคครับ ขออภัยครับ เนื่องจากวันนี้ท่านรีบกลับมาที่คฤหาสน์ทางพระราชวังก็เลยติดต่อมาครับ คุณลุงผู้ช่วยมาได้จังหวะมาก เข้าใจแล้ว จะไปเดี๋ยวนี้ละ ฉันสงสัยอยู่ว่าทำไมวันนี้กลับเร็วจัง แต่ดูเหมือนเขาจะไม่ได้วางแผนเอาไว้นะ แล้วอย่าทำเรื่องไร้ประโยชน์ล่ะ อยู่เฉยๆก็พอ ค่ะ หน้าต่างที่ฉันเช็ดสะอาดกว่าเดิมตั้งเยอะ <sighs> การใช้ชีวิตนี่มันยากลำบากจริงๆแฮะ แต่ถ้าได้อยู่ที่นี่ต่อไปเรื่อยๆ ฉันก็คงไม่ต้องกังวลเรื่องการใช้ชีวิตสินะ พอถึงเวลาก็มีข้าวให้กินมีน้ำอุ่นๆให้อาบ พุงป่องเลย เออคุณหนูเล็กคะ อย่างที่คุณหนูเห็นว่านายท่านไม่ได้มีความคิดที่จะไล่คุณหนูออกไป ค่ะ เพราะมันเกี่ยวข้องกับคำวิจารณ์ของตระกูลยังไงล่ะ ไม่จำเป็นต้องทำงานจิปาถะด้วยค่ะ คุณหนูยังเด็กมาก แถมยังเป็นบุตรสาวเพียงคนเดียวของนายท่านด้วยค่ะ เพราะงั้นทำใจให้สบายแล้วคิดแต่เรื่องสนุกก็พอค่ะ ทำใจให้สบายงั้นเหรอ ฉันดูเหมือนกำลังกังวลอยู่สินะ ใช่ค่ะ คุณหนูป่วยแล้วก็ฝันร้ายอยู่บ่อยๆ ถ้าเจ็บป่วยก็อย่าอดทนเลยนะคะ เจ็บตรงไหนก็บอกพวกเราได้เลยค่ะ เป็นห่วงฉันเหรอคะ แน่นอนค่ะ เป็นเรื่องที่แน่นอนอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าทุกคนไม่ได้ทักทาย และถึงจะชวนคุยทุกคนก็โดยไม่อยากตอบ ก็เลยคิดว่าทุกคนคงเกลียดฉัน พวกเราไม่กล้าคิดแบบนั้นค่ะ คุณหนูเล็กอยากคุยกับพวกเราเหรอคะ ค่ะ คุณหนูเล็กต่างจากเจ้านายคนอื่นๆสินะคะ จริงด้วยค่ะ เหมือนเด็กทั่วไปเลยค่ะ แนนซี่ อืม ค่ะ ค่ะ ขอโทษค่ะ คุณหนูดิฉันพลั้งปาก ชื่อแนนซี่นี่เอง แต่ฉันไม่ได้เด็กทั่วไปหรอกนะ เพราะฉันมาเกิดใหม่น่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ฉันชอบของธรรมดา แถมยังใจดีด้วย ยิ่งไปกว่านั้น นี่เป็นความมีชีวิตชีวาของผู้คนที่ฉันรู้สึกได้เป็นครั้งแรกหลังจากมาที่นี่ ถึงแม้จะยังไม่ค่อยคุ้นเคย แต่ก็ไม่เลวเลยแฮะ บุตรสาวเพียงคนเดียว ครอบครัว ครอบครัว การอยู่บ้านหลังเดียวกัน สามารถเรียกว่าครอบครัวได้ไหมนะ ถ้าฉันเป็นลูกสาวแท้ๆของตระกูลแพราตัน อย่างที่แอนนาพูด ฉันก็คงไม่รู้สึกกังวลแบบนี้หรอก เพียงแค่เห็นได้ชัดว่าแม่ที่เหลวไหลของแกแอบไปมีชู้ข้างนอก แม่ที่ไม่เคยเจอเลยสักครั้ง ฉันได้ยินแต่เรื่องนั้นมาตลอดชีวิตอะ แถมยังไม่มีพลังวิเศษที่ส่งต่อกันในตระกูลแพราตันด้วย ไหนบอกว่าจะให้ความสามารถพิเศษกับฉันไง ยิ่งไปกว่านั้น ดวงตาสีแดงสดราวกับเลือด ดยุคผู้มีใบหน้าคมสันราวกับดาบที่ถูกตีอย่างประณีต เทียบแล้วเขาแล้ว เทียบกับเขาแล้ว ฉันมีเส้นผมสีชมพูอ่อนราวกับกลีบดอกไม้ในฤดูใบไม้ผลิ ดวงตาสีเขียวอมฟ้าเหมือนกับพลอยพาราบา ใบหน้าที่ใครเห็นต่างก็บอกว่าดูนิ่มนวล ดยุคกับฉันไม่มีอะไรที่เหมือนกันเลยสักนิดเดียว ถ้าที่มาร์ควิสพูดคือเรื่องจริงแล้วก็ ถ้าความจริงเปิดเผยมาว่าฉันเป็นลูกชู้ มันอาจจะไม่ได้ลงเอยด้วยการขับไล่ก็ได้ ดยุคพาราตันเอกลักษณ์ทรราชเจ้าแผนการตัวร้าย เรดาร์ของฉันมันร้องเตือนว่าแบบนี้นะ ถ้าอยากมีชีวิตรอดไม่ว่ายังไงฉันก็ต้องเริ่มพยายามก่อนสินะ ทำตัวให้เหมือนลูกสาวตัวจริง อย่างน้อยจะได้ไม่ถูกฆ่าตายเพราะรู้สึกผูกพันที่เลี้ยงดูฉันมา เอาแค่โดนเฉดหัวออกจากบ้านก็พอ ฉันรู้ดีเลยว่าเวลาแบบนี้ต้องทำตัวยังไง เพราะฉันเป็นนักอ่านนิยายโรแมนติกแฟนตาซีมือโปรที่อ่านมาเป็นพันๆเรื่อง พันๆเล่มแล้วยังไงล่ะ พัง ใช่แล้วฉันทำได้ เฮ้อผู้ตัวเอกในโรแฟนต่างก็กล้าหาญกันทั้งนั้นนี่นา หนูผอมกระหล่องตัวนั้นคือใครนะ ถึงทั้งที่รู้ว่าเขาไม่ชอบแต่ฉันก็ยังเลือกที่จะเข้าหาก่อน นับหนึ่งถึงสิบแล้วค่อยเข้าไปกันเถอะ คุณหนูเล็ก ท่านดยุคเชิญให้เข้ามาครับ รู้ได้ยังไงเนี่ยว่าฉันอยู่ตรงนี้ ว้าว พ่อ คิดถึงจังเลยค่ะ <gasps> จะทำแบบนี้ไม่ได้เหรอ ทำไมทุกคนมีปฏิกิริยาแบบนั้นกันนะ คิดถึงฉันเหรอ เฮ้ แต่เธอดูอึดอัดใจนะ รู้อยู่แล้วเหรอ ทั้งๆที่รู้ แต่ก็ยังมองฉันด้วยสายตาแบบนั้น ตอนกินข้าวเนี่ยนะ ไม่อึดอัดเลยค่ะ แค่ยังไม่คุ้นเคย เพราะไม่ได้เจอพ่อเลยนี่คะ เพราะงั้น ตอนนี้มาอยู่ด้วยกันเถอะค่ะ หนูได้ยินมาว่าต้องอยู่ด้วยกันบ่อยๆจะได้คุ้นเคยกันค่ะ ใช่แล้วต้องอยู่ด้วยกันจะได้ผูกพันกันไงล่ะ ต้องทำแบบนั้น เขาจะได้ไม่ฆ่าฉัน <gasps> แม้รู้ว่าฉันไม่ใช่ลูกสาวแท้ๆก็ตาม ต้องแดงหืมความรู้สึกหนุบหนับที่ฝ่ามือฉัน มันนุ่มมากเลย ท่านนายกใส่ผ้าไหมสินะ ถึงจะเป็นเสื้อผ้าแต่มันก็อุ่นราวกับผิวของมนุษย์ มาทายกันดีกว่า ฉันทำท่าทางน่าเอ็นดูกับแก้มของดยุค จริงๆสินะ เป็นพ่อคนแล้วแท้ๆแต่ผิวดีจังเลยนะคะ ผิวเนียนนุ่มเหมือนทารกเลยแฮะ เงื่อนไขสมบูรณ์แล้วกำลังยืนยันตัวตนทำสัญญากับอัฟทาเนสยืนยันสำเร็จหึคืออะไรอะอะอะไรกันเนี่ย คุณได้ปลุกคุณสมบัติพิเศษแคสด่วนทันใจแล้ว เอาล่ะทุกคน ตอนนี้ คุณหนูของเราได้แคสด่วนแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูตอนที่ห้ากันดีกว่า แคสด่วนคืออะไรอะทุกคน <laughs> ตื่นเต้นจังเลยอะคุณหนูได้แคสด่วนแล้วมันคือคุณสมบัติพิเศษก็คือความสามารถพิเศษถูกต้องไหม ที่เขาคุยกับทางเทวดาใช่ไหม เอาล่ะทุกคนไปดีกว่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ไปละ บ๊ายบาย